เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักรจันทร์ ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
ภาพวัตถุทรงกระบอก ซึ่งส่วนบนบานออกเป็นรูปสามเหลี่ยม อยู่รวมๆกับภาพปลาและภาพอื่นๆ กรมศิลปากรลงความเห็นว่าภาพวัตถุประหลาดนี้ก็คือตุ้มหรือข้อง แต่บางคนก็คิดว่าอาจจะเป็นรูปคนซึ่งแต่งกายพิเศษระหว่างการทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่ผาแต้มแห่งนี้ และมีการบันทึกเอาไว้ ไม่ว่ารูปสัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรก็ตาม แต่ภาพโบราณอายุนับพันพันปี แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนกับแม่น้ำอันอุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์มาแล้ว และยังคงเป็นที่พึ่งพิงของคนเราจนถึงปัจจุบัน ที่หมู่บ้านค้อใต้อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี มีแม่น้ำมูลไหลผ่าน เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านยังชีพด้วยการหาปลาตลอดทั้งปี พอเข้าหน้าฝนในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม เครื่องมือดักจับสัตว์น้ำที่ชาวบ้านค้อใต้นิยมใช้มากที่สุดก็คือตุ้มปลายอนค่ะ ชาวบ้านเริ่มงานตั้งแต่เช้ามืด ต้องล้างขัดตุ้มให้สะอาดค่ะถ้าตุ้มไม่สะอาด ปลาก็จะไม่เข้าตุ้ม รีบล้างขัด จะได้เอาลงไปดักปลากลางแม่น้ำ
พ่อ
ครับ
หนูเห็นอันนี้เป็นเครื่องมือจับปลาเนาะแต่สงสัยว่าปลามันเข้ามาทางไหนมันทำยังไงเราถึงจะจับได้ค่ะ
มีเหยื่อครับ มีเหยื่อในนี่ล่ะ
อืม
อยู่แถวนี่เหยื่อเหยื่อมันอยู่ตามรอบตัวเลยครับ
อืม
ตามรอบตัวแล้วปลามันมากิน
อืม
กินอยู่ตรงนี้
อืม
ถ้าหลายตัวก็กินอยู่รอบๆเลยครับ
อืม
กินไปตัวกินก็กินตัวเข้าก็เข้าไป เข้าไปก็เตะเหยื่อออกมา
มีเด็กๆมาช่วยด้วยลูกพ่อหรือเปล่าคะ
ลูกพ่อครับ
อืมมาทุกวันหรือเปล่าคะเนี่ยจอย
ลูกชาย
มาทุกมื้อครับ
โอ้โหมาทุกวันเลยเนาะมาช่วยเฮ็ดอย่างบ้างล่ะคะ
ล้างตุ้ม พายเรือช่วย
อืมแล้วจอยมาช่วยพ่อนี่มาตั้งแต่กี่โมงล่ะคะ
หกโมงเช้าครับ
หกโมงก็มาละแล้วอันนี้ล้างเสร็จแล้วไปลงตรงไหนล่ะคะ
ครับ
ทางไหนทางไหนล่ะ
ครับ
อ๋อกลางแม่น้ำตรงนั้นเลยบ่
ครับ
อืมค่ะ
จอย หรือเด็กชายถาวรแก้วเกล้า
จอย
เรียนอยู่ชั้นประถมปีที่ห้าโรงเรียนบ้านสะพือใต้ค่ะ
จอยมาช่วยพ่อทุกวันหรือเปล่าคะ
มาทุกมื้อครับ
มาช่วยพ่อแม่ทำงานเกือบทุกวัน
โอ้มาทุกวันเลยเนาะมาช่วยเฮ็ดอย่างบ้าง
ก็เลยมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการดักจับสัตว์น้ำหลายชนิด
นี่ไงตุ้มอันนี้ก็ยังบ่ได้เอาลงเนาะ
โดยเฉพาะการใช้ตุ้มจับปลา
นี่มันตุ้มของผู้ใดล่ะคะจอย
มันก็จำบ่ได้ครับ มันมีหลายหลังครับ
อ๋อทั้งหมดทั้งหมู่บ้านนี่มันจะมีตุ้มสักกี่หลังคะ
สี่สิบกว่าหลังครับ
สี่สิบกว่าหลังแล้วเพิ่นมาทุกวันบ่คะทุกมือบ่
มาซุมื้อครับ
มาทุกมือเลย
ตุ้มเป็นเครื่องมือดักจับสัตว์น้ำ สานด้วยไม้ไผ่
อ๋อ นี่ไงข้างในตุ้มเป็นอย่างนี้เอง
ก้นตุ้มมีลักษณะกลมปลายคอด
แต่ละครั้งนี่เวลา จ่อยมาช่วยพ่อหาปลาอย่างเนี้ยเวลากวาดกวาดลงไปเนี่ยมากที่สุดนี่สักกี่กิโล
ตรงที่จ่อยกำลังมองเข้ามานั้นคือก้นตุ้มค่ะ ปลาจะเข้ามาทางนั้น และปากตุ้มก็เป็นช่องกลม เอาไว้เทปลาออกจากตุ้ม
อ๋ออันนี้ปลาตัวน้อย อันนี้ใช่ปลาแบบเดียวกันบอกคะ
ตุ้มนี้เรียกว่าตุ้มปลายอน ใช้ดักจับปลายอน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อปลาสังกวาดนั่นเอง พอล้างตุ้มจนสะอาดแล้ว ก็เอาลงเรือเตรียมดักจับปลาต่อไป พ่อของจ่อยบอกว่า การเอาตุ้มลงน้ำนั้น ถ้าจะให้สะดวกก็ต้องช่วยกันสองคน อย่างจ่อยก็ช่วยได้มากค่ะ คือช่วยพายเรือและคัดท้ายเรือ เวลาพ่อต้องดำน้ำลงไปจับตุ้มใต้น้ำ กลางแม่น้ำมูล
นี่เราก็ต้องคอยคัดท้าย
จะมีเสาไม้ไผ่ของแต่ละคนปักเอาไว้ในน้ำ ถ่วงให้แน่นด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ เป็นไม้รูปสามเส้า
แล้วพอตุ่มเป็นเสร็จแล้วสัตว์อะไร
และมีไม้ไผ่อีกสองลำดามยึดเอาไว้ให้แน่นมากขึ้น
จะลงไป
ป้องกันไม่ให้ตุ้มไหลไปกับน้ำ การวางตุ้มนั้นวางตามตั้งค่ะ ให้ปากตุ้มโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเล็กน้อย
ตอนนี้พ่อดำลงไปทำอะไร
แถวนี้น้ำลึกตั้งสี่ห้าเมตรค่ะ
จับตุ้มลงครับ
ตอนนี้ก้นตุ้มใต้แม่น้ำก็คงจะอยู่เหนือพื้นประมาณหนึ่งเมตร
นั่นพ่อเอาอย่างหย่อนลงไปละคะน่ะ
สายต่อครับ
หย่อนลงไปมันจะเป็นยังไงล่ะคะ
ไปกับ โอ้ยอยู่ทางลุ่มมันก็ลงครับ
อืม
สองทางปลาเข้าครับ
เมื่อเมื่อตะกี้นี่พ่อดำน้ำลงไปพ่อดำไปเห็นอย่างคะ
ดึงตุ้มมันเข้าหลักครับ
อ๋อให้มันเข้ากับอยู่กับที่
ครับ
อ๋อแล้วก็ขึ้นมามัดแม่นบอกคะ
ครับ
หย่อนลงไปมันจะเป็นยังไงล่ะคะ
เอาตุ้มลงตอนเช้าตรู่อย่างนี้ กว่าจะเอาตุ้มขึ้นก็ต้องรอข้ามวันถึงพรุ่งนี้เช้าค่ะ
ไปกับ โอ้ยอยู่ทางลุ่มมันก็ ลงครับ สองทาง
ระหว่างการรอก็จะมีวิธีการล่อปลาเข้าตุ้ม
อ๋อนี่มัดนี่มัดแต่ข้างบนหรือมัดข้างล่างด้วยคะ
และจะมีวิธีการตรวจสอบด้วยว่า
ทางเทิง
มีปลาเข้าตุ้มมากน้อยแค่ไหน
มัดแต่ทางเทิงเนาะ
เดี๋ยวจ่อยจะบอกเราค่ะ
ไปข้างนอกมันบอกคะ
ครับ
มันจะยาวลงไปจนถึงพื้นบอกคะหรือว่าถึงแค่ปากตุ้ม
ชาวประมงมีวิธีการตรวจสอบจำนวนปลาว่าเข้ามาในตุ้มมากน้อยแค่ไหน ด้วยการหย่อนเชือกดิ่งลงไป
ใส่สีขาวนั่นใส่เห็นอย่างล่ะคะ
จากปากตุ้มถึงก้นตุ้ม
ว่าให้ไปจอมาแล้วเนี่ย
พอปลาว่ายเข้าตุ้ม
อ๋อให้มันเห็นชัด
ก็จะชนเชือกไหวๆให้ทราบว่าปลาเข้ามาแล้ว
ใช่
ๆเหยื่อนี่มันเป็นอย่างละจ่อย
พอวางตุ้ม ผูกกับหลักเรียบร้อย พ่อของจ่อยก็เตรียมเหยื่อล่อปลาสังกวาด เหยื่อก็คือปลายข้าวเจ้าต้มจนเละ
สาเหล้า คนกับข้าวและอีหยังอีกละพ่อ
ผสมกับสาเหล้าให้มีกลิ่นฉุน แล้วก็ใส่ลงไปในตุ้มเพื่อล่อปลาเข้ามา
จอยข้าวพวกนี้พอมันเข้าไปอยู่ในตู้ จอย พ่อตีน้ำทำไมอ่ะ
เอิ้นปลาครับ
อ๋อเรียกปลาเหรอคะ ถ้าเกิดปลามันได้ยินแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะคะ
แล่นเข้ามากินข้าวครับ
อ๋อค่ะ เป็นการล่อปลามาเนาะงั้นจอยลองช่วยพ่อตีสิพี่จะได้ดูว่าเป็นยังไง อ่านะ
การวางตุ้มล่อปลายอนหรือปลาสังกวาดไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะคะต้องคอยเฝ้าคอยสังเกตว่าปลาเข้ามามากน้อยแค่ไหน
แค่เสียจูมัน
เหยื่อหมดแล้วหรือยัง
เสียงยังไงที่ปลามันถึงจะ
จะได้เติมลงไปอีก ถ้าใส่เหยื่อลงไปทีละมากๆปลาก็จะไม่เข้าค่ะเพราะว่าเกิดการหมักหมมขึ้นในตุ้ม ทุกอย่างต้องให้พอดีค่ะ และนั่นแหละคือเรื่องที่ยากที่สุด ไม่ใช่เรื่องเดียวซะด้วยสิคะเพราะว่าหมู่บ้านนี้มีเครื่องดักจับสัตว์น้ำอีกหลายชนิดเลยค่ะ
หาปลาเนี่ย หาด้วยวิธีไหนบ้างล่ะคะ
ตุ้มครับ
เบ็ดตกเบ็ดเนาะแล้วไอเนี่ยไอเนี่ยอะไรเครื่องมือหาปลาด้วยหรือเปล่าคะ
ลอบยืนแบบนี้เรียกว่าลานค่ะ
มันเป็นอย่างไรนี่ขอดูใกล้ๆหน่อย
ใช้ดักปลาโดยการตั้งไว้ในที่น้ำไหล
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ลาด
อย่างเช่น
ลาน
ลำห้วยคลอง
หาทางไหนแล้วปลามันเข้า
หนองบึง โดยใช้เหยื่อล่อไว้ข้าง้ใน
โอ ปลามันเข้าไปทางนี้ทำยังไงถึงจะล่อปลาให้เข้าไปได้ล่ะ
จอยบอกว่า มักจะเอารำข้าวผสมน้ำปั้นเป็นก้อน
อืม
อืมแล้วมันยังไงล่ะคะ
ใส่เอาไว้ข้างใน จะได้เป็นเหยื่อล่อปลา
เข้าไปแล้วออกบ่ได้ครับ
อ๋อแล้วไอ้นี่อะไรคะเนี่ย
บ่ เฮ็ดบ่ให้มันจมครับ
อ๋อเป็นคล้ายๆทุ่นเนาะ
ครับ
ทำให้เรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อืม แล้วลานเนี่ยเขาใช้ดักปลาในหน้าไหนล่ะคะจอย
หายก็ได้ครับ
อ๋อตลอดทั้งปีเลย
ครับ
อ๋อค่ะค่ะหน้านี้ก็คงใช้ได้สิเนาะ
ตั้งข้างปลายครับ
อ๋ออันนี้เวลาจับปลาได้ก็ใส่ไปเลยเหรอคะ
ครับ
อืมทุกบ้านต้องมีไหมคะจอย
บ่ค่อยมีก็ได้ครับ
อืมแล้วถ้าไม่มีแล้วต้องใช้อะไรล่ะคะอืมแล้วกระชังกับข้องนี่มันต่างกันยังไงอะ อันไหนดีกว่ากันถ้าจอยว่านะ
ซังครับ
กระชังมันใหญ่กว่าอืมแล้วนี่อะไรคะเนี่ย
ตุ้มปลาแตบครับ
ตุ้มปลาแตบก็แสดงว่ามีแต่ปลาแตบที่จะเข้ามาเหรอคะ
ครับ
อืมแล้วมันจะต้องใช้เหยื่อแบบไหนล่ะคะ
ข้าวคือกัน
แบบเดียวกันกับที่เราใช้ทุกวันนี้เหรอคะ
ครับ
อืม
เครื่องมือดักจับสัตว์น้ำเป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านที่สำคัญของหมู่บ้าน ซึ่งอยู่และอาศัยลำน้ำมูลตลอดมา ตุ้มที่ใช้ดักจับปลาสังกวาดก็สานในหมู่บ้านนี้ล่ะค่ะ การสานตุ้มขนาดใหญ่ต้องใช้วิธีแขวนโครงตุ้มเอาไว้กับต้นไม้ คุณลุงคนนี้บอกว่าตรงต้นมะขามนี่แหละเหมาะที่สุด
อยู่ค่ะ นี่เขาทำอะไรคะเนี่ยจอย
สานตุ้มครับ
สานตุ้มเนาะพ่อสานมากี่มื้อแล้วคะ
สานมา หนึ่งวัน
หนึ่งวันแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จคะพ่อ
อีกสองวัน
อีกสองวันก็เสร็จ จอยแล้วอย่างตุ้มพวกนี้เนี่ยเวลาทำเนี่ยเขาใช้เวลาสักกี่วันคะ
สิบห้าวัน
สิบห้าวันสิบห้าวันนี้ทำ
จับสานแม่น้ำครับ
โอ้ทั้งเบิร์ดสิบห้าวัน
ครับ
ถ้าสานอย่างเดียวจักวันคะ
สามมือครับ
โอ้ใช่ใช่พ่อใหญ่บอกสามมือไปแล้วเนาะแล้วเวลาถ้าหากเสียหายนี่ซ่อมบ่อหรือว่าซื้อใหม่โลด
คัน หัก หักว่าร้ายก็ซ่อมครับ
ส่วนหลายเนี่ยเวลาตุ้มมันเสียหายเนี่ยมันเสียหายเพราะอย่างคะ
หักครับ
มันหักมันหักตอนใดล่ะ
ยามยกขึ้นครับ
โอ้ยกขึ้นจากจากจากน้ำบ่
ครับ
ยกขึ้นเรือเนาะ
ชีวิตการประมงในแม่น้ำมูลเป็นการใช้ความรู้ดั้งเดิมของชาวบ้าน อย่างเช่นการใช้ตุ้มจับปลาโดยมีเหยื่อหลอกล่อให้ปลาสังกวาดว่ายเข้ามาในตุ้มและหาทางออกไม่ได้ เป็นการจับปลาที่ต้องรอคอยอย่างอดทนและตั้งอกตั้งใจ เมื่อไหร่ที่สังเกตเห็นความเคลื่อนไหวใต้น้ำ ก็ต้องใช้เหยื่อล่อปลาเข้าตุ้มหรือตีน้ำกระทุ่มน้ำหลอกล่อปลา ตั้งแต่เช้าจนบ่ายและเย็น ยิ่งตอนเย็นโอกาสจับปลาก็ยิ่งมาก
วันนึงนี่ใช้เหยื่อหมดปี๊บ
โอ้ยไปแต่หัวหน้าไปประกวดบ้านนอกข้ามเลย
เรือ ลำน้อย ล่องลอย คอยนิ่ง คือความจริง บนโลกสวย ยามเย็นเงียบงัน ตะวัน ลอยต่ำ ความงามนั้น นิ่งเงียบสงบเย็น เฝ้าคอยด้วยใจ ไม่ไหวหวั่น ความงามนั้น นิ่งเงียบสงบเย็น คอย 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 เฝ้าคอย ลอยล่องลอย ลำน้อย ล่องลอย
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ช่วยกันทำงานอย่างเต็มที่ ปีหนึ่งปีหนึ่ง ชาวบ้านค้อใต้มีโอกาสใช้ตุ้มเพียง สองสาม เดือนเท่านั้น พอฤดูกาลเปลี่ยนไป แม่น้ำมูลก็จะเปลี่ยนไปด้วย เดี๋ยวเขาจะเล่าให้เราฟังค่ะ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
บริเวณนี้ชาวบ้านมาอยู่รวมกัน ปักไม้ไผ่ และเอาตุ้มลง มีเรือจอดอยู่หนาแน่น
พ่อเห็นเด็กๆบอกว่าการที่เขย่าเขย่าน้ำเนี่ยเพื่อจะให้ปลามันเข้าไปอยู่ในตุ้มเหรอคะบอกค่ะ
ครับยิ่งเข้ามาครับเวลาตีน้ำเพราะว่าปลามันได้ยินเสียงก็ตีน้ำครับยอน
ตุ้มปลายอนเนี่ยใช้เฉพาะช่วงไหนบอกคะหรือว่าใช้ตลอดทั้งปี
อันนี้ก็ไม่แน่นอนเพราะว่าบางปีน้ำก็ไม่ไม่ขึ้นแรงเราก็ใส่ได้นานครับถึงสามเดือนสองเดือน
ค่ะ
ครับ
แต่ส่วนหลายก็จะเป็นเดือนมิถุนากรกฎา
ครับ
สิงหาอย่างที่บอกค่ะ
ครับ
พ่อหนูสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง ทำไมหมู่บ้านเราเนี่ยถึงจะแบบเอาตุ้มมาอยู่รวมกันหลายๆหลังล่ะคะ
เพราะว่าจะให้ปลามาอยู่รวมกันครับครับให้ปลามาอยู่รวมกัน
อืม ค่ะ พอปลามาอยู่รวมกันแบบนี้ก็ช่วยกันล่อให้ปลามา
ครับช่วยกันเนาะให้ปลามาครับก็สบาย ปลามาแล้วก็สบาย
ตอนเย็นอากาศสบายขึ้นค่ะ ไม่ร้อน เด็กๆก็มาสมทบช่วยพ่อแม่ทำงาน เป็นการเรียนรู้และรับการถ่ายทอดประสบการณ์จากชีวิตจริง สามคนนี้เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของจอยค่ะ
อ๋อไอ้เส้นเส้นนี่นี่อย่างนี้แปลว่าอะไรอย่างนี้แปลว่าอะไรคะ ปลามันเข้าแล้ว
เสือกเสือกผูกต่อครับ
อ๋อถ้าเกิดถ้าเกิดมันสั่นนี่แปลว่ายังไงคะ
ปลาเข้าแล้วครับ
อ๋อหลงหลงคะ ที่ตีน้ำเนี่ยตีทำไมล่ะคะ
ปลาตกใจครับ
ตกใจแล้วมันจะเป็นยังไงคะ
แล้วก็ตามต่อแล้วต่อแล้วเราก็รู้ว่าปลาอยู่ไหนนะครับ
เอ๊ะแล้วทำไมปลามันออกมาไม่เป็น
เราก็ใส่ เราใส่ขี้เหล้าเข้าไปแล้วก็ผสมกับข้าวเราโยนลงไปปลามันกินแล้วก็เมาอยู่ในนั้นนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อเลยครับมันเมาเหล้ามันเลยออกไม่ได้แล้วเราจะรู้ได้ไหมคะว่าปลามันมีมากมีน้อยหรือยัง
นี่ครับ
ดูจากตรงไหนคะ
เอาหูเอียงใส่นะครับ
อ๋อแล้วก็ฟังเหรอคะไหนไหนลองฟังสิคะฟังแล้วเป็นยังไงอ่า
ครับ
เป็นไงคะเสียงตอนนี้
ตึงตังตึงตังครับ
แปลว่าได้ยินเสียงปลา มีปลาอยู่ในนั้น
ครับ ครับ
เวลาฟังนี่เรารู้ไหมคะว่าปลามากปลาน้อย
ไม่รู้ครับ
หรือคะต้องเดาเอา
ครับ
อืม
เย็นแล้วล่ะค่ะ ชาวประมงใช้เหยื่อล่อปลาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะทิ้งตุ้มไว้ในแม่น้ำมูล และจะกลับมายกตุ้มขึ้นในเช้ามืดวันพรุ่งนี้ ประมาณตีสี่ตีห้า อย่างช้าก็หกโมงเช้า ชาวบ้านค้อใต้พายเรือไปยกตุ้ม เพราะถ้าสายเกินไป ก็จะเอาปลาไปขายในตลาดไม่ทันค่ะ เวลายกตุ้มจะหนักกว่าตอนเอาตุ้มลง แม่กับพี่ของจ่อยก็เลยมาช่วยด้วย เวลาเอาปลาออกจากตุ้ม ก็ต้องวางให้เอียงลง ปลาจะได้ไหลมารวมกันที่ปากตุ้ม
บ่ยก
จ่อยใช้ไม้เขี่ยปลาออกมา
อุ้ยปลาตัวโตก็มีหลงเข้ามา
บอกว่าปลาสังกวาดมีเงี่ยงคมมาก ต้องใช้ไม้เขี่ยจะได้ไม่มีอันตรายค่ะ วันนี้ได้ปลาไม่ค่อยมากนะค่ะ ประมาณ สี่ กิโลกรัม ปลาสังกวาดหรือปลายอน เป็นปลาตัวเล็กๆ ขายได้ราคากิโลกรัมละ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาท วันไหนโชคดีก็จะได้นับสิบ สิบกิโลกรัมเชียวค่ะ พอเอาปลามาใส่ตะกร้าให้แม่เตรียมเอาไปตลาด จอยกับพ่อก็ทำการขัดล้างตุ้ม เพื่อจะเอาเศษอาหารเก่าๆออกไปให้หมด จากนั้นก็พายเรือเอาตุ้มไปลงน้ำ เริ่มต้นดักจับปลาอีกครั้งหนึ่ง การจับปลาโดยใช้ตุ้มทำมานานหลายชั่วอายุคน พอเด็กๆย่างเข้าประมาณสิบขวบ ก็เริ่มลงเรือหาปลากับพ่อ ช่วยพายเรือ คัดท้ายเรือ เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ แม้การจับปลาโดยใช้ตุ้มใหญ่อย่างนี้จะมีระยะเวลาเพียงช่วงฤดูฝน สองสาม เดือนในหนึ่งปี แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่มีค่าของเด็กๆอย่างจอยและเพื่อนๆ เป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้วิธีการใช้ตุ้ม รู้จักลักษณะนิสัยของปลาสังกวาดและปลาชนิดอื่นๆ ได้เรียนรู้ธรรมชาติและการใช้ชีวิตในแม่น้ำมูล แม่น้ำอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นที่พึ่งพิงของมนุษย์ในลุ่มน้ำนี้นับแต่โบราณจนกระทั่งปัจจุบัน
ไปประมาณอยู่สองโมงสามโมงขึ้นมา ไปกินข้าวกินน้ำก็ลงไปอีก